น้องสาวบอกว่าเธอเห็นปลาสีทองอยู่ในลำธาร พี่ชายตกใจหันดังควับ ฮะจริงเหรอ ดูดีๆสิมันใช่ปลาบู่ทองในตำนานหรือเปล่า น้องสาวบอกว่าไม่น่าใช่ ตัวมันเล็กนิดเดียว หนูอยากได้ไปเลี้ยงจัง แต่จะจับยังไงล่ะ ตัวเล็กแค่นี้ พี่ชายนึกแผนการเด็ดๆขึ้นมาได้ บอกให้น้องสาวถอดถุงน่องออก พวกเราจะใช้ถุงน่องของเธอทำเป็นกับดักเพื่อจับมัน แต่อันเดียวคงไม่พอหรอก พวกเขากลับไปเอาถุงน่องที่บ้านเพิ่ม เพื่อนอีกคนก็ออกไปตัดไม้ไผ่นำมาสานเข้าด้วยกัน ทำเป็นรูปวงกลม แล้วครอบด้วยถุงน่อง ทำแบบนั้น สี่ห้า อัน จากนั้นพวกเขากลับไปที่ลำธาร นำก้อนหินมาเรียงเป็นหน้ากระดาน แล้วเว้นตรงกลางเอาไว้ บังคับให้น้ำไหลทางเดียว แล้วเอากับดักไปวางตรงกลาง ใส่เหยื่อล่อปลาเข้าไปข้างในด้วย เมื่อทำเสร็จครบทุกจุด พวกเขาก็ลุมปาหินลงในน้ำ เพื่อไล่ปลาให้เข้ากับดัก นั่งรอสักพักก็ยกขึ้นมา เทใส่กะละมังทีละอัน โอ้โห ได้ปลามาเพียบเลย น้องสาวดีใจมาก คัดแยกปลาสีทองออกมาได้ถึงสี่ตัว เธอจะเอาไปเลี้ยงอย่างดีเลย ไว้เป็นอาหารฉุกเฉิน ส่วนปลาที่เหลือ พี่ชายบอกว่าจะเอาไปทำเป็นมื้อเย็นละกัน เขานำไปทอด แล้วกินกับข้าวต้ม เพื่อนลองชิมดู ก็บ่นว่าได้กลิ่นแปลกๆนะ พี่ชายบอกว่านั่นเป็นกลิ่นเท้าที่ติดอยู่ที่ถุงน่องของน้องสาวฉันเองแหละ ทุกคนหัวเราะ นายก็แซวแรงโคตร บรรยากาศบนโต๊ะเต็มไปด้วยเสียงเฮฮา ทุกคนนั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย